เมื่อเห็นใครได้ดี เห็นใครทำดี ประสบความสำเร็จจากการกระทำดีของเขา หน้าที่เราควรจะชื่นชมยินดีนะ ให้การอนุโมทนา ในคุณงามความดีตรงนั้น เราเองก็จะเป็นผู้มีส่วน แห่งกุศลนั้นด้วย ก็เหมือนที่ในบทอนุโมทนา ที่ พวกเราได้ ฟังกันอยู่นะสำหรับพวกที่มาถวายทาน ตอนเช้าประจำนะซึ่งมีบทหนึ่งที่แปลออกมาว่า การที่มีคนทำความดี และมีคนมาช่วยเหลือ หรือชื่นชมยินดี ในคุณงามความดีที่เขาทำบุคคลเช่นนั้นก็เป็นผู้มีส่วนแห่งบุญด้วย และบุญของผู้ที่ทำคนแรกก็จะไม่ลดน้อยถอยลงไปเพราะเหตุ จากการที่คนอื่นมาอนุโมทนา หรือช่วยเหลือ ดังนั้นไม่ต้องตระหนี่บุญ เห็นคนอื่นมาชื่นชมยินดี ก็อย่าไปกลัวว่าบุญเราจะหมดบุญเราจะน้อยนะ พระผู้มีพระภาคก็กล่าวไว้ชัดเจนว่าบุญเราไม่น้อยลง บุญเราจะไม่หายไปไหนแต่ในขณะเดียวกันคนอื่นก็ได้รับบุญกับเราด้วย ดังนั้นนี่ก็เป็นใน มุมของว่า เมื่อเห็นคนอื่นทำดีแล้วการที่เราชื่นชมยินดีเราก็ได้รับบุญกุศลกับเขาไป